ขึ้นมาจากกระบี่แล้ว
เด็ดมาแล้วเซ็ตหัวกัน
ทำเสื้อน้องมีนากับแสนดีบ้างค่ะลำปางฝนตกทุกวันเลยรักษาสุขภาพด้วยนะคะไม่ค่อยได้รักษาเลยแม่
อ่ะเทียบกันบน
<laughs> นี่เห็นไหม
นี่
นี่สวยงามนะคะ
นี่จะแข่งควิดดิชครับได้
แม่
นั่งไม่กวาดไปเลยหนึ่งีนี่สวยงาม
สวัสด
สวยงาม
เด็ดเด็ดเร็ว
โอ้วันนี้นักท่องเที่ยวคึกคักนะเธอเหมือนนักท่องเที่ยวจะเยอะเช้าวันนี้น่ารักมาก
นี่ชื่อว่า
แม่วันดีค่ะ แม่วันดีแล้วก็ด้านนี้สุดหล่อนะคะสีดอยใหญ่ แล้วก็ด้านนู้นเป็นวังเจ้าแม่วังเจ้านะคะ
วันนี้ยายยมไม่มาเนาะ
ขึ้นมาจากกระบี่แล้วไม่ตกเครื่องค่ะ เลิศเลิศแม่เราต้องไปไวมาไวนะคะ ปอปอวันนี้งามขนาดเจ้าดูคุณนายคุณนายแม่เดี๋ยวดีนะวันนี้ที่เอารถมาถ้าไม่เอารถมาคุณนายก็จะแว้นมอเตอร์ไซค์นะคะ <laughs> เดินโตโขบไปแบบด้วยส้นเข็ม ไม่ต้องกลัวลูกยื่นให้ได้เลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูกคุณยายใจดีคุณยายใจดี โอ้ยสาวน้อยเก่งจังเลยลูกไม่กลัวเลย
สูงวังกันเร็วสูงวังถ่ายรูปเร็วสูงวังขึ้นบนสูง สูงวังขึ้นเร็ว
ยายยมบอกมาก็ค่ะ
สูงสูงสูงดิสูงดิ
ยายยมกับลุงกระเบียน
โอ้ยยายยมกับลุง
ยมอยู่หลังร้านครับ
อ๋อเปิ้นย้ายไปอยู่ปุ่นเลยค่ะ
มันเดิน มาไก่ครับตรงนี้
อ๋อเอ็นดู
ก็คุณยายจะเมย
ยายเดินไกลไม่ไหวเดี๋ยวคุณยายจะเมื่อยขาแข้งต่างๆ พ่อหาอะไรคะไม่มีอะไรมาให้เลยค่ะวันนี้ ตาสวยมากเลยตาเป็นแบบสีลุงๆอ่ะสวยจังเลย ตาจะแบบปนๆหน่อยคล้ายๆอะไรนะบาลันเนาะ คล้ายๆบาลันตาจะแบบโตๆปนๆหน่อย
ยายยงย้ายสำนักไปอยู่
ย้ายสำนักเลยกะ <laughs> ย้ายสำนักไปอยู่ตังในอ๋อ สุดหล่อนี่เฮ้อ
แรงบนมันก็มือขึ้นไปละมืออยู่หลุม
โอ้เอ็นดูแกค่ะไม่ต้องเดินนะเอ็นดูเตียว
แกะ
ขึ้นดอย
เนาะขึ้นดอยเนาะ อยู่ละตัวอยู่ตรงไหนคะหลักแก
อยู่ที่แม่บ้านสลาแก้ว
อ๋ออยู่ลุ่มนี่เอ็นดู ตาสวยจังเลยพ่อตาเป็นแบบไอ้นี่เลยอ่ะลุงมากดู
กำลังมองหาอาหารอยู่
สวยจังเลย น้องมีนาจะออกทุกเสาร์อาทิตย์เหรอคะใช่ค่ะเบื้องต้นตอนนี้คือออกทุกๆวันเสาร์อาทิตย์นะคะมี2รอบต่อวันก็คือรอบบ่าย2 โมงแล้วก็บ่าย2 โมงครึ่งซื้อบัตรได้ตั้งแต่8 โมงครึ่งเป็นต้นไปที่จุดจำหน่ายตั๋วเลยนะคะเพราะว่าบัตรเข้าชมน้องมีนาก็คือบัตรเดียวกับที่ชมการแสดงช้างนั่นแหละซื้อบัตรเข้าชมการแสดงช้างก็แจ้งเจ้าหน้าที่เลยค่ะว่าจะเข้าชมมีนาเขาก็จะสแตมป์บัตรในการเข้าชมน้องมีนาให้นะคะ1รอบได้ประมาณ30ท่านนะคะ อุ้ยตัวเล็กน่ารักจังเลยขนตายาวมาก
แน่น้องจับช้างน้องไม่กลัว
โอ้ น่ารักมาก เด็กๆบางคนจะกลัวช้างนะคะเวลาพาเด็กๆมาแนะนำให้พาเด็กๆมาจุดข้างหน้านี้อันนี้คือจะเป็นช้างกลุ่มที่อายุค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะนิ่งแล้วก็เคลื่อนไหวค่อนข้างช้าเด็กๆก็จะได้ไม่กลัวแต่ถ้าไปเจอช้างเด็กที่ดุกดิกค่อนข้างไวอย่างเช่นใบบวมนะคะเด็กๆอาจจะสะดุ้งได้หรือว่าใบบวมบางทีก็รำคาญเด็กๆเสียงเจ๊ใบบวมกรี๊ดใส่เด็กหนึ่งนะคะ <laughs> ล่าสุดมีแม่ๆบอกว่าวันอาทิตย์ไปไลฟ์ได้ไหมคะกัดนั่งก้อมเพราะว่าใบบวมไปถ้าอาทิตย์นี้ไม่ติดอะไรเดี๋ยวจะไปแอบไลฟ์ให้ดูการเดินทางครั้งแรกในการไปกัดนั่งก้อมของเด็กหญิงใบบวมเดี๋ยวแอบไปถามพี่เคนด้วยว่าไปจริงไหมเพราะว่าล่าสุดอะรู้ว่ามีการซ้อมแล้วก็จับคู่ใหม่ก็คือสมศรีจะคู่กับใบบุญเพราะว่าถ้าคู่กับหญิงจิ๋วก็คือจะพากันวิ่งนะคะ
ไปกะไปบอมไปกะ
<laughs> แล้วก็ หญิงจิ๋วน่าจะคู่กับใครอีกคนนึงถ้าจำไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าสมศรีคู่กับใบบุญเพราะว่าถามพี่ตั้มแล้วพี่ตั้มบอกว่าใช่ ก็เลยถามว่าเอาทำไมเอาสมศรีมาคู่กับใบบุญเพราะว่าสมศรีไม่วิ่ง การที่จะดักช้างเล็กไม่ให้วิ่งได้นะคะส่วนใหญ่เราจะใช้ช้างใหญ่นี่แหละคือไม่ได้หมายถึงว่าเป็นรุ่นใหญ่หรือว่าโตกว่าเยอะนะคะเพียงแต่ว่าโตกว่ากันนิดหน่อย เหมือนแก๊งปางแม่วังก็จะมีบุญหลงเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กบุญหลงก็จะคอยคุมแก๊งเด็กๆพวกบุญ กระติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะบูทูอย่างเงี้ยก็จะมีบุญหลงคอยคุมอยู่เวลาถ้าน้องจะวิ่งนะคะเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ว่า ตอนนั้นเราย้ายช้างน่าจะเป็นพลแสนมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะแล้วเขามาใหม่อ่ะเขาเตลิด ก็มัดพลแสนติดกับบุญหลงไว้นะคะเพราะว่าบุญหลงไม่วิ่งไม่ขยับเลย ลังน้องไว้ได้เป็นอย่างดีนะคะ
พี่จุ้ยเคยขับรถปวดปานก่อนนะ
อะไรนะ
พี่จุ้ยเคยขับรถปวดปานมั้ง
เค ยขับ สบายมากเพราะว่าป้าจุ้ยกับเราอ่ะขับรถเกียร์กระปุกเหมือนกัน โอ้ยน้องจับช้างแม่ดูสิ
นึกว่าเป็นพิธีกรที่เปิ้นอบรมให้ใจเอา
เอามีแต่คนบอกว่าคิดว่าหนูเป็นพิธีกร <laughs> เพราะว่าหนูไม่ค่อยแต่งตัวแล้วเด็กนี่ใส่แต่ชุดว่าห้อมวันไหนแต่งตัวมาทุกคนจะต้องถามว่าเป็นพิธีกรก้าวันนี้ไม่ได้เป็นวันนี้ไม่ได้เป็นวันนี้ขยันนิดนึง กาดกระจายค่ะใช่ไหมแม่หนูก็ยังคิดอยู่เลยว่าตอนไปเดินกาดถ้าไปเจอแพะเจอไก่เจอแกะนี่คือยังไง <laughs> ฉันเซลมากเลยใบบุญนะ
เราต้องกรี๊ดไหม
เขาบอกว่ากรีดกาดแตกแน่นอน หาแน่ๆแล้วคือกลัวเวลาที่น้องอยู่ในคอกเพราะว่าที่กาดนั่งก้อมมาคนจะค่อนข้างลุมช้างเยอะมากนะคะแล้วใบบุญอ่ะเขาเป็นคนขี้รำคาญมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีโรงเรียนอนุบาลมาดูที่ลานแสดงแล้วเด็กๆก็ไปลุมรอบใบบุญเพราะด้วยความเป็นช้างเล็กกันเนาะเด็กๆก็ชอบแหละพอลุมแล้วเด็กๆก็เจียวจ้าว่าจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งใบบุญก็เอ๊ะ วงแตกเด็กวิ่งหนึ่ง <laughs> แล้วเคนก็คือหัวเราะฉันก็ถามว่าเคนทำไมน้องทำอย่างนั้นอ่ะ เขารำคาญพี่เขาไม่ชอบคนเยอะไม่ชอบเสียงเจ๊แจววุ่นวายอะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลยอ๋อเอ็นดูเด็กรำคาญเด็กว่ะสูฉันขำมาก ใช่เขาบอกงั้นส้มจุกไปกับบาลันไม่ได้ค่ะชวนกันวิ่งสงสัยแม่นะ <laughs> อยากไปลำปางเลยอาทิตย์นี้อยากไปลุ้นใบบุญของแม่ <laughs> แม่เป็ดมาไหมลำปางก็แค่ปากซอยนะคะ <laughs> เดินทางจากพังงามาหนึ่งนะคะ โอ้พี่คุณดูผิวของพ่อสีดอใหญ่สวยงาม เนี่ยทุกคนช้างแก่ก็เหมือนคนแก่นะคะพอเริ่มแก่ผิวเขาก็จะเริ่มบางทีนี้เนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการที่จะขูดขีดเป็นแผลต่างๆพอถ้าเป็นแล้วเนี่ยรักษาก็หายค่อนข้างยากนะคะเหมือนคนแก่เลยนะคะ แล้วผิวหนังช้างเนี่ยค่ะด้วยความที่เขาหนามากเนาะ แล้วก็ กว่าจะสมานกันปิดแผลได้เนี่ยค่อนข้างยากนะคะ ยกตัวอย่างพี่ทูนี่ก็30กว่าเนาะเป็นฝีอ่ะกว่าจะหายแม่เห็นไหมที่เห็นว่าข้างนอกยังเป็นรูอยู่ข้างในก็ยังเป็นรูอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าตอนแรกแต่ว่าก็ยังเป็นรูอยู่แบบนั้นแหละนะช้างบางเชือกอะค่ะเวลามารักษาแผลกับเราเนี่ยบางทีอยู่กับเรานานเลยอย่างเช่นแม่มะลินี่มาจากเชียงใหม่ อยู่กับเราแบบว่า3ปี5ปีเลยอะนานมากนะคะเพราะว่าแผลที่เขาผ่าคลอดอะค่ะคือไม่ปิดสนิทสักทีนะคุณหมอก็จะทำการกรีดเนื้อบริเวณรอบๆแผลแล้วก็เย็บโดยด้ายที่ใช้ในการเย็บผิวหนังช้างติดก็คือ ท่อสอดหายใจเราอะเวลาที่เรานอนโรงพยาบาลนะท่อแบบนั้นแหละที่เขาใช่เป็นยางแล้วเขาก็เอามาเย็บเหมือนเป็นด้ายดึงผิวหนังตรึงผิวหนังช้างไว้นะคะ
เป็นยางกะ
เพื่อให้
อันนี้ที่ว่าลูกตายในท้องไหมหรือว่า
มันติดประกบติด ใช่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  แล้วก็ผ่าเอาน้องออกมา ทีนี้ก็การผ่าคลอดช้างอะค่ะเขาไม่ได้ผ่าเปิดหน้าท้องนะแม่ผ่าเปิดไม่ได้นะคะข้างในมันจะโป๊นะคะมันจะแบ้ออกมาหมดเลยแม่เพราะว่าอวัยวะภายในของช้างค่อนข้างมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเยอะนะคะเราจะไม่ผ่าเปิดหน้าท้องผ่าไม่ได้ไม่ได้เหมือนน้องหมาน้องแมวนะแม่เพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่าน้องช้างในเรื่องของการเอาลูกที่ตายในท้องออกมาก็จะกรีดที่ก้นนะคะยาวลงมาอ่ะไปนะคะ
มาละ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ